และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมินก็มาอยู่บริเวณหน้าฟาร์มเห็ดห้วยบอนนะคะ ที่ตำบลหาดสารี ซึ่งที่นี่นะคะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ซึ่งตอนนี้มินอยู่กับพี่ชัยรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นประธานของกลุ่มที่นี่สวัสดีพี่ชัยรัตน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เห็ด ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าของเราก็คือเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะก็คือเน้นในเรื่องของเห็ด
ใช่ครับอืม ครับ
แล้วเห็ดของเราเนี่ยมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ความพิเศษของเราคือเราได้นำพลังงานทดแทน
ค่ะ
มาใช้เกี่ยวกับการทำเห็ดนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นความพิเศษของเห็ดที่นี่
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเพิ่มหมูห้าบาท ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
อย่างนั้นเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าว่ามีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพยังไง เดี๋ยวให้พี่ชัยรัตน์นำไปเลย
ครับเชิญครับเชิญครับ
ไปค่ะ
ตามมาเลยครับ ครับ โอเค
อ่านี่คือการอัดก้อนเห็ดใช่ไหมคะพี่ชัยรัตน์แล้วการ
ใช่ครับ
พอเราทำให้เป็นก้อนเสร็จเราก็ต้องมาอบเพื่อฆ่าเชื้อใช่ไหมคะพี่ชัยรัตน์
ครับฆ่าเชื้อประมาณสามชั่วโมงนะครับ
ประมาณสามชั่วโมงแล้วจากถ้าถ้าจะให้เปรียบเทียบจากเดิมที่เราไม่มีการใช้เตาแบบนี้เราใช้วิธีอะไรอะคะ
อ่าเป็นเตาเป็นเตาถังสองร้อยลิตรนะครับ
อ่าฮะยกตัวอย่าง
เตาแบบลูกทุ่งเตาแบบเดิมๆเนี่ย ใช้เวลาห้าชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง
อือฮึ
ใช้ไม้ฟืน สองถึงสามร้อย กิโล
โห
ต่อหนึ่งครั้งนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ได้ก้อนประมาณสองร้อยแปดสิบก้อน ครับ
อืมอ่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับเตานี้นะครับใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงครับ
อ่ะ สามชั่วโมงหลังจากอบเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อคะ
อบเสร็จแล้วเราพักไว้ให้เย็นไว้เย็นแล้วก็เราจะทำการเอาออกมา
อ่ะ อ๋องั้นก็ไม่กี่ชั่วโมงสิคะพี่ชัยรัตน์ก็จะเย็นแล้ว
<laughs> โอ้
ไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> อย่างงี้เล่นงี้ผมไปไม่ถูกเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนึ่งเสร็จนะคะทำการเขี่ยเชื้อทิ้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะแล้วก็ผ่านไป
ใช่ครับ
สามสิบวันคุณผู้ชมคะโอ้โห ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเดินเต็ม
เดินเต็มแล้วพร้อมที่จะ
อ่ะ
นำเข้าไปเปิดดอกได้เลยได้เลยได้เลยครับ
อ่าฮะก็คือสามารถนำเข้าไปข้างในโรงเรือนของเราเพื่อเพื่อไปเปิดดอก
อืม ใช่ครับ ใช่เรานะเราจะนำก้อนเชื้อไปวางไว้
อะไรคะ อ่า
เพื่อเพื่ออะไรเลยครับ
เพื่อ
เพื่อให้มันปรับอุณหภูมิในโรงเรือนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อุณหภูมิจะอุณหภูมิจะอยู่ในที่ ยี่สิบห้า องศา
อย่างนี้แสดงว่าทางโรงเรือนของเราเองเนี่ยก็คือมีการปรับอุณหภูมิ
ใช่ครับไอ้ตรงนี้อยากจะเล่าเลยนะครับ <laughs> อยากจะบอกเลยครับ
อืม อ่าเล่าสิคะ เล่าเลย
เห็นไหมครับ ดวงไฟดวงนี้จากแผงโซล่าเซลล์ครับ
อ่า อ๋อ
แผงโซล่าเซลล์ครับอ่า
อ่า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 
ตรงนี้เรานำแสงสว่างมาใช้
ค่ะ
ในการเก็บเห็ด
อืม
เพราะในโรงเรือนความสว่างไม่พอใช่ไหมครับอ่าเรามองไม่เห็นสอง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ความชื้นที่บอกเมื่อกี้
ค่ะ
คือเราใช้ระบบน้ำเป็นระบบฝอย
อ่า
อ่าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มแล้วก็ ใช้ปรับอุณหภูมิ
อันนี้ก็คือขั้นตอนของที่โรงเพาะเชื้อ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปเราได้เป็นเห็ดนำไปเห็ดสดด้วยเราไปแปรรูปด้วยเดี๋ยวไปดูที่แปรรูปกันต่อเลยดีกว่า
ใช่ อ่า
ปึ๊บอันนี้เป็นเห็ดสดนะคะที่ได้จากโรงเพาะของเราเมื่อสักครู่นี้นั่นเองโอ้โห ใหญ่มาก
ครับ
พี่เทระคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่เราจะมาแปรรูปเนี่ยคือมันมีไอเดียจากอะไรทำไมถึงมาแปรรูปคะ
สมมุติว่าวันใดวันหนึ่งอุณหภูมิมันมันมันดีอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันออกมาสามสิบสี่สิบกิโลเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
เราไม่มีตลาดส่งใช่ไหมครับอ่า
อืมคิดว่าเอ้ยมามา
เป็นไอเดียที่มาทำเห็ดแปรรูปอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเป็นเป็นเรื่องความโชคดีทางกลุ่มของเรา
ค่ะ
ที่ว่าเออทางพลังงานจังหวัดชุมพรได้สนับสนุนมากับโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อืม อ๋อโรงอบแห้งเมื่อสักครู่เดินไปดูแล้วคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพว่าโรงอบแห้งเขาน่ารักมาก
อ่า มันขั้นตอนมีอยู่ว่าเราฉีกเสร็จแล้วตากแห้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะนำไปทอดก่อนเราทอดด้วยเตาแก๊สเนี่ยแหละแต่เป็นเตาแก๊สที่ใช้จากมูลสัตว์นะครับเรียกว่าอ่าเตาชีวภาพนะครับ
อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ
อ่า
ค่ะที่นี่ค่อนข้างที่จะ
ใช่
ไม่ลงทุนเลยค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นการลงตัวอย่างพอเพียงนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นการลงตัวอย่างพอเพียง
อืม
ชแวคุณผู้ชมคะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำพริกเห็ดของเรานะคะที่เราจะมาล้วงลับนะคะล้วงไปมากเลยนะคะได้มาแล้วค่ะหนึ่งถ้วยนะคะจากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สมาชิกของที่นี่นะคะและนอกจากน้ำพริกเห็ดแล้วเนี่ยยังมีเมนูอื่นๆที่อยู่ตรงหน้าเราที่ทำมาจากเห็ด ค่ะคุณผู้ชมคะและก่อนอื่นที่เราจะลงมือกินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้านะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัยรัตน์ด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะคุณผู้ชมสำคัญมากๆยืนอยู่ด้านหลังเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสมาชิกทุกท่านของที่นี่ด้วยขอบคุณค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วกลับมาพบกับรายการดีๆมีพลังงานได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะมินแล้วก็ทุกท่านขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เย้ เย้กินเลยนะคะ